วิเคราะห์บอลคืนนี้ประจำวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็สวัสดีพี่น้องนักลงทุนทุกท่านครับ อยู่กับผมเช่นเดิมครับ กับจิ๊กโก๋กาบอลนะครับ อยู่กับค่ำคืนของวันเสาร์นะครับ วันนี้ฟุตบอลลีกเล็กๆของอังกฤษลงทำการแข่งขัน แล้วก็มีฟุตบอลกระชับมิตรทีมชาติลงทำการแข่งขันกันเพียบนะครับ วันนี้จิ๊กโก๋คัดมาให้ทั้งหมด หก คู่เด็ดๆ หก คู่เดือดๆด้วยกันนะครับ ก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์กันนั้นนะครับ เราไปสู่ผลบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาก่อนครับ ไปดูกันได้เลยครับ เราไปสู่ผลบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากันนะครับ กับค่ำคืนวันที่ ยี่สิบสอง มีนาหกเจ็ดนะครับ ผลงานใน ไลน์ แอท เจ เอ็ม แปดแปด ของเรานะครับ เมื่อวานส่งแนวทางไปให้ต่อตุรกี ยู ยี่สิบเอ็ด นะครับ ในฟุตบอลกระชับมิตรนะครับ เมื่อวานตุรกี ยี่สิบเอ็ด ก็เปิดบ้านเฉือนชนะจอร์เจียไป สอง ประตูต่อหนึ่ง เมื่อวานให้ต่อไปที่เจ้าบ้านก็กินกันไปนะครับ ส่วนผลงานหน้าช่อง YouTube ของเราเมื่อวานผลงานไม่ค่อยดีเลยนะครับ เมื่อวานให้แนวทางไปทั้งหมด ห้า คู่นะครับ เป็นเนเธอร์แลนด์เปิดบ้านพบสกอตคู่นี้ให้ไปที่สกอร์สูง จบเกมเจ้าบ้านชนะ สี่ศูนย์ คู่นี้กินเต็มครับ คู่ที่สอง นอร์เวย์พบเช็คครับ คู่นี้ให้ต่อที่นอร์เวย์ราคา ศูนย์จุดห้า ครับ เริ่มเกมเป็นนอร์เวย์ได้ประตูขึ้นนำไปก่อนครับ แต่จบเกมเปิดบ้านแพ้สาธารณรัฐเช็กไป หนึ่ง ประตูต่อสอง คู่นี้ต่อนอร์เวย์เสียไปครับ คู่ที่สาม แอตโลนทาวน์พบลองฟอร์ด คู่นี้เราให้อยู่เจ้าบ้านอย่างแอตโลนนะครับ ราคาเสมอจบเกมครับ คู่นี้เสมอแบบสุดมันเลย สาม ประตูต่อสาม คู่นี้เรา ต่อเจ้าบ้านก็จบเกมก็เจ้ากันไปนะครับ คู่ที่สี่ครับ ฟินฮาร์พบเดลี่ซิตี้ เดลี่ เอฟ ซี นะครับ คู่นี้เราให้ต่อที่ฟินฮาร์ราคาครึ่งควบลูกจบเกมครับ ฟินฮาร์ทำอะไร เดลี่ เอฟ ซี ไม่ได้จบเกมเสมอ ศูนย์ศูนย์ คู่นี้ต่อฟินฮาร์ก็เสียไปนะครับ และคู่สุดท้ายสเปนพบโคลัมเบีย คู่นี้เราให้ต่อสเปนครับ ราคาครึ่งควบลูกครับ จบเกมครับ สเปนเปิดบ้านแพ้ให้กับโคลอมเบียของหลุยส์ดีอาร์ตไป ศูนย์ ประตูต่อหนึ่ง คู่นี้ก็เสียกันไปครับ ส่วนผลงานหน้าช่อง YouTube ก็ต้องขอโทษพี่ๆเพื่อนทุกท่านด้วยนะครับ ผลงานไม่มาตามเป้านะครับสำหรับวันนี้ครับค่ำคืนวันเสาร์มีฟุตบอลหลายคู่ที่น่าสนใจจิ๊กโก๋ขอแก้มือสักหนึ่งวันนะครับ จิ๊กโก๋เลือกคู่ไหนมาวิเคราะห์บ้างไปดูกันได้เลยครับ ฝากย้ำเน้นย้ำพี่ๆเพื่อนทุกท่านนะครับ ตอนนี้จิ๊กโก๋มีช่องทางติดต่อแล้วนะครับ ที่ ไลน์ แอท เจ เอ็ม แปดแปด นะครับ เป็นกลุ่มข้อมูลฟุตบอลนะครับ ใครอยากได้แนวทางหรืออยากได้ทีเด็ดตัวไหนนะครับ ก็ทักมาขอจิ๊กโก๋ได้ฟรีๆเลยครับ จิ๊กโก๋จะวางแนวทางฟรีๆให้ทุกวันนะครับ ที่ ไลน์ แอท เจ เอ็ม แปดแปด ยังไงก็ฝากพี่ๆเพื่อนทุกท่านด้วยครับ แอดมาเป็นเพื่อนจิ๊กโก๋กันได้นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ ไปเริ่มกันที่คู่แรกเลยดีกว่าครับ กับฟุตบอลกระชับมิตรทีมชาติครับ มาดูอังกฤษครับ เปิดบ้านต้อนรับบราซิลครับ ในฟุตบอลกระชับมิตรครับ คู่นี้เตะเวลาตีสองนะครับราคาต่อรองคู่นี้อยู่ที่เจ้าบ้านครับ อังกฤษต่อที่ราคา ศูนย์จุดห้า นะครับ สูงต่ำราคา สองจุดห้า ครับ Head to Head คู่นี้เจอกันมา ห้า นัดหลังสุดแต่เจ้าบ้านชนะได้แค่ หนึ่ง เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง นะครับ ทำกำไร หกสิบ เกมสูงอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่คู่นี้เจอกันมา สาม นัดหลังสุดเป็นอังกฤษนี่ทำกำไรได้มากกว่านะครับ สาม นัดหลังสุดอังกฤษทำกำไรติดต่อกันทั้ง สาม นัดเลยนะครับส่วนผลงานในบ้านของอังกฤษเจอบราซิลเจอมา สาม นัดเนี่ยชนะนัดเดียวแล้วก็เสมอ สอง นะครับ ภาพรวมที่อังกฤษเจอกับบราซิลนะครับ Head to Head เจอกันช่วงหลังอังกฤษดูดีกว่านะครับเพื่อนๆ มาดูผลงานช่วงนี้ของอังกฤษกันบ้างครับ สิบ นัดหลังเนี่ยชนะ แปด เสมอ สอง ไม่เคยแพ้เลยครับ ทำกำไร หกสิบ เกมสูงอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภาพรวม สิบ เกมหลังของอังกฤษถือว่าโอเคนะ ทำกำไรถึง หก นัดจาก สิบ เกม แต่ สอง นัดล่าสุดไม่ทำกำไรนะครับ ส่วนเกมในบ้านของอังกฤษ ห้า นัดล่าสุดนะครับก็ชนะรวดนะทำกำไร สาม เสีย สอง ที่มีเสียตังค์ก็มีเปิดบ้านชนะมอลต้า สองศูนย์ นัดนี้ยิงน้อยไปหน่อยนะต่อต้องสี่ลูกแล้วก็เปิดบ้านชนะออสเตรเลีย หนึ่งศูนย์ นัดนี้ก็ ต่อ หนึ่งจุดห้า นะชนะ หนึ่งศูนย์ ก็เสียตังค์นะครับแต่ภาพรวมอังกฤษเล่นในบ้านค่อนข้างแข็งแกร่งนะไม่ค่อยมีข้อผิดพลาดนะครับสำหรับอังกฤษเวลาเล่นในบ้านมาดูบราซิลกันบ้างครับสิบนัดหลังเนี่ยชนะสามเสมอสองแพ้ห้าทำกำไร ยี่สิบ เกมสูงอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าภาพรวมช่วงหลังบราซิลเนี่ยผลงานไม่ดีนะแพ้ติดต่อกันแล้วก็ไม่ทำกำไรหลายนัดแล้วด้วยยิ่งผลงานเกมเยือนบราซิลเนี่ยห้านัดนอกบ้านชนะได้แค่นัดเดียวนะเสมอหนึ่งแพ้สามแล้วไม่ทำกำไรเลยครับสำหรับภาพรวมเกมการเยือนของบราซิลถือว่าไม่ค่อยดีนะครับอย่างเกมเยือนห้านัดหลังเนี่ยชนะนัดเดียวคือบุกไปชนะเปรู หนึ่งศูนย์ แต่นัดนั้นต่อ หนึ่งจุดสองห้า นัดนั้นก็เสียตังค์นะยิ่งสองนัดล่าสุดเกมเยือนพวกเขาแพ้รวดเลยนะสำหรับบราซิลผลงานเกมเยือนไม่ค่อยดีแล้วตัวนักเตะเจ็บเยอะด้วยนะสำหรับบราซิลชุดนี้นะครับไม่ได้เรียกตัวหลักมาหลายคนเลยนะเดี๋ยวเรามาดูฟอร์ม overall ทั้งสองทีมกันบ้างครับฟอร์ม overall อังกฤษในบ้านเนี่ย สามจุดศูนย์ศูนย์ ในยอดเยี่ยมเลยนะส่วนฟอร์ม overall บราซิลนอกบ้านอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดศูนย์ ตัวสีแดงไม่ดีนะครับเพื่อนๆ win rate ในบ้านอังกฤษเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะค่า เอ็กซ์ จี อยู่ที่ หนึ่งจุดหกหนึ่ง ทำได้จริง สามจุดศูนย์ศูนย์ นะแสดงว่าเกมรุกเนี่ยคมมากๆนะเวลาอังกฤษเล่นในบ้านสร้างสรรค์โอกาสไม่ได้เยอะนะแต่จบได้เกินค่ามาตรฐานถือว่ายอดเยี่ยมเลยค่า เอ็กซ์ จี เอ อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ เสียจริงๆ ศูนย์จุดสองศูนย์ เกมรับนี่เหนียวมากๆนะสำหรับอังกฤษ clean sheet ในบ้านเก็บได้สูงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วน fail to score ในบ้าน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แสดงว่าเกมรุกในบ้านทำประตูได้ทุกนัดครับส่วนบราซิล win rate นอกบ้าน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะค่า เอ็กซ์ จี อยู่ที่ หนึ่งจุดสามเจ็ด ทำได้จริง ศูนย์จุดแปดศูนย์ เกมรุกไม่ค่อยดีนะสำหรับบราซิลสร้างสรรค์โอกาสได้ดีนะแต่จบได้สำหรับยิงทิ้งยิงขว้างกันซะเยอะนะส่วนค่า เอ็กซ์ จี เอ อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ เสียจริงๆ หนึ่งจุดสี่ศูนย์ เกมรับก็ตรงเป็นตรงนะเพื่อนๆ clean sheet นอกบ้านเก็บได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองถือว่าน้อยมากๆนะสำหรับทีมใหญ่อย่างบราซิลสกอร์รวมคู่นี้คาดว่าจะเกิดขึ้นอยู่ที่ สาม ลูกนะครับบราซิลชุดนี้นะครับประตูทั้งมือหนึ่งมือสองนี่เจ็บนะจะเป็นประตูอ่าเล่นอยู่ในลีกบราซิลนะติดทีมชุดนี้มานะน่าสตาร์ตตัวจริงนะส่วนเกมรุกกองกลางส่วนกองกลางก็ไม่มีคาเซมิโร่นะสำหรับบราซิลส่วนอังกฤษถือว่าปึกพอสมควรนะตัวรุกทั้งโฟเดนแฮร์รี่เคนแล้วก็มาคัตเลดฟอร์ดช่วงนี้กำลังทำผลงานที่กองกลางยังมีจูดเบลลิงแฮมนะสำหรับอังกฤษคู่นี้ผมมองแล้วอังกฤษน่าต่อจริงๆครับบราซิลเนี่ยโอ้โหตัวผู้เล่นมีปัญหาพอสมควรและบุกมาเยือนอังกฤษช่วงนี้ที่ขุมกำลังและตัวผู้เล่นอื่นที่ทยอยกำลังเกิดขึ้นมาแล้วมีคอบบี้ไมนูนะเด็กอายุสิบแปดของแมนยูนะติดทีมชุดนี้มาด้วยผมมองว่าอังกฤษอ่ะเล่นในบ้านค่อนข้างน่าสนใจมากๆบวกค่า เอ็กซ์ จี เล่นในบ้านค่อนข้างคมพอสมควรนะเกมรับก็ยังมีแฮร์รี่แม็กไวร์กับจอห์นสโตนเล่นเซนเตอร์คู่กันผมมองว่าอังกฤษน่าปิดประตูแพ้เลยผมมองว่าอังกฤษมีโอกาสชนะมากกว่า หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคู่นี้นะคู่นี้ผมฟันธงต่อไปได้ที่อังกฤษราคา ศูนย์จุดห้า ครับผมมาต่อที่คู่ที่สองครับยังอยู่ที่ประเทศอังกฤษนะมาดูฟุตบอลลีกวันกันบ้างครับมาดูนอตแฮมตันเปิดบ้านต้อนรับดาร์บี้เคาน์ตี้นะครับคู่นี้ราคาต่อรองอยู่ที่ทีมเยือนนะบุกมาต่อราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า สูงต่ำ สองจุดห้า นะครับเป็นลีกวันทั้งคู่นะ ตอนนี้นอตแฮมตันอยู่อันดับ สิบสี่ ของตาราง win rate ในบ้าน สี่สิบสองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เกมในบ้านเนี่ย สิบเก้า เกมชนะ แปด เสมอ ห้า แพ้ หก ยิง ยี่สิบห้า เสีย ยี่สิบเอ็ด นะ เสียเยอะนะในบ้าน ส่วนดาร์บี้ตอนนี้อยู่อันดับ สอง ของตาราง win rate นอกบ้าน หกสิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ เกมเยือน สิบเก้า เกมชนะ สิบสอง เสมอ สอง แพ้ ห้า ยิง สามสิบสี่ เสีย สิบหก ครับ Head to Head คู่นี้เจอมา หก นัดหลังสุดเจ้าบ้านชนะใน หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สี่ ทางกำไร สามสิบสามจุดสาม เกมสูงที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ภาพรวมเจอกันช่วงหลังนะเป็นดาร์บี้ที่มีผลงานที่ดูดีกว่าชัดเจนนะ แล้วก็ทำกำไรได้มากกว่าด้วยนะครับ ส่วนผลงานในบ้านนอตแฮมตันในการเจอดาร์บี้ สี่ นัดหลังสุดในบ้านของพวกเขาชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง ทำกำไร ห้าสิบ เกมสูง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ภาพรวมในบ้านถือว่าค่อนข้างใช้ได้นะในการเจอดาร์บี้นะพวกเขาทำกำไรได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเจ้าเจ้าทั้งคู่สำหรับเกมในบ้านของนอตแฮมตันในการเจอกับดาร์บี้มาดูผลงานช่วงนี้ของนอตแฮมตันครับ สิบ นัดหลังชนะ สอง เสมอ สี่ แพ้ สี่ ทำกำไร ห้าสิบ เกมสูงอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ภาพรวมการทำกำไรช่วงหลังก็ถือว่าโอเคนะ สิบ เกมหลังทำกำไรได้ ห้า นะ ถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับนอตแฮมตันนะ ส่วนผลงานในบ้านของนอตแฮมตัน สี่ นัดหลังสุดชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง ทำกำไร สอง เจ้า หนึ่ง เสีย หนึ่ง นะครับ สี่ นัดล่าสุดในบ้านก็ถือว่าใช้ได้นะ ก็ทำกำไร สอง เจ้า หนึ่ง เสีย หนึ่ง ที่ทำกำไรก็มีเปิดบ้านเอาชนะบิตตอนโลเวอร์นัดนี้ทำกำไรนะครับ เปิดบ้านเสมอกับโบตัน หนึ่งหนึ่ง นัดนี้ก็ทำกำไรนะครับ มาดูทีมเยือนอย่างดาร์บี้เคาน์ตี้กันบ้างครับ ผลงานช่วงนี้ต้องถือว่ายอดเยี่ยมจริงๆนะสำหรับดาร์บี้ สิบ นัดหลังชนะ เจ็ด เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง ทำกำไร เจ็ดสิบ เกมสูงอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ สี่ นัดล่าสุดเนี่ยชนะรวดแล้วก็ทำกำไรติดต่อกันทั้ง สี่ นัดเลย ผลงานช่วงนี้กลับมายอดเยี่ยมมา สิบ เกมหลังทำกำไรได้ถึง เจ็ด นัดจาก สิบ เกมถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ ส่วน สี่ เกมเยือนล่าสุดพวกเขาบุกไปชนะบริสตอลนัดนี้ทำตังบุกไปแพ้บาร์ลี่เสียตังบุกไปชนะเอ็กซิเตอร์ทำตังและบุกไปชนะชาตันก็ทำตังสี่นัดล่าสุดเกมเยือนทำตังสามเสียหนึ่งครับผมไปดูโปรแกรมนัดถัดไปของทั้งคู่นะครับ โปรแกรมนัดถัดไปนอตแฮมตันจะบุกไปเยือนเรดดิ้งอีก หก วันนะ ส่วนดาร์บี้เคาน์ตี้กลับมาเล่นในบ้านเจอแบล็กพูลอีก หก วันนะครับ ตัวผู้เล่นเจ็บก็ถือว่าเยอะทั้ง สอง ทีมนะ เจ้าบ้านอย่างแซมฮอสกินวันนี้เพิ่งเจ็บอยู่แล้วก็แพทริกเบลล่าอันนี้ก็เจ็บอยู่ ส่วนดาร์บี้ทีมเยือนก็เจ็บพอสมควรนะซีจอร์จจูดเดอะไวท์เกย์นี่พวกเดอะไวท์เกย์เนี่ยยังเล่นอยู่ยังเจ็บอยู่นะครับ เจมส์คอลลินเนี่ยพวกนี้ยังเจ็บอยู่นะครับสำหรับภาพรวมการนักเตะของตัวเจ็บของทีมเยือนอย่างดาร์บี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูฟอร์ม overall ทั้ง สอง ทีมกันบ้าง ฟอร์ม overall นอตแฮมตันในบ้านอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าสาม ตัวสีส้มนะไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ส่วนฟอร์ม overall ดาร์บี้นอกบ้านอยู่ที่ สองจุดศูนย์ศูนย์ ตัวเขียวเข้มเนี่ยยอดเยี่ยมเลยนะเพื่อนๆ ส่วน win rate ในบ้านของนอตแฮมตัน สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ค่า เอ็กซ์ จี อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งห้า ทำได้จริง หนึ่งจุดสามสอง เกมรุกในบ้านของนอตแฮมตันถือว่าใช้ได้นะ สร้างสรรค์โอกาสดีแล้วก็จบได้ใช้ได้เลยนะเพื่อนๆสำหรับเกมรุกในบ้าน ส่วนค่า จี เอ ที่ หนึ่งจุดสองห้า เสียจริงๆ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง ก็ถือเกมรับในบ้านก็ถือว่าเหนียวใช้ได้นะตามค่ามาตรฐานเลยนะสำหรับค่า เอ็กซ์ จี เอ สำหรับนอตแฮมตันนะ clean sheet ในบ้านเก็บได้เพียง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนทีมเยือนอย่างดาร์บี้เคาน์ตี้ครับ win rate นอกบ้าน หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ค่า เอ็กซ์ จี อยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ศูนย์ ทำได้จริง หนึ่งจุดเจ็ดเก้า เกมรุกนี่โอ้สร้างสรรค์โอกาสไม่เยอะแต่จบได้ยอดเยี่ยม สองทีมนี้เกมรุกดีทั้งคู่นะ ส่วนค่า เอ็กซ์ จี เอ ที่ หนึ่งจุดหนึ่งหก เสียจริงๆ ศูนย์จุดแปดสี่ แต่เกมรับดาร์บี้นอกบ้านถือว่าค่อนข้างเหนียวนะครับเพื่อนๆแต่นัดเสียไม่ถึงลูก clean sheet นอกบ้านเก็บได้สูงถึง สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สกอร์ลูกคู่นี้คาดว่าจะเกิดขึ้นอยู่ที่ สอง จุดห้าสาม นะครับดาร์บี้เคาน์ตี้ตอนนี้อยู่อันดับ สอง ของตารางนะแต้มห่างจากจ่าฝูงก็ประมาณ ห้า คะแนนจากปอร์ตสมัธนะ นัดนี้ถ้าชนะก็จะกระโดดขึ้นไปมีพอมีอยู่ แปดสิบเอ็ด คะแนนก็ลุ้นเบียดเบียดลุ้นแชมป์กับปอร์ตสมัธสนุกส่วนโบตันตามหลังพวกเขาอยู่ สี่ คะแนนของก็มีโอกาสลุ้นเช่นเดียวกันนะครับสำหรับโบตันนะแต่นัดนี้ดาร์บี้เจอกับนอร์ทแฮมป์ตันที่ผลงานค่า เอ็กซ์ จี ทั้ง สองทีมถือว่าใกล้เคียงแต่ไอ้ดาร์บี้มันมีเกมรับที่ดูดีกว่านอร์ทแฮมป์ตันพอสมควรนะสำหรับเกมเยือนเนี่ยแต่นัดบางควรเสียแค่ หนึ่งจุดหนึ่งหก แต่มันเสียจริงแค่ ศูนย์จุดแปดสี่ ผมมองว่าไอ้เกมรับนี่แหละจะเป็นตัวทีเด็ดทำให้ดาร์บี้เคาน์ตี้ไม่เสียประตูให้กับนอร์ทแฮมป์ตันคู่นี้ผมมองว่าน่าสนใจต่อไปได้ที่ดาร์บี้เคาน์ตี้ครับมาต่อที่คู่ สาม ครับ เราข้ามไปที่สกอตแลนด์กันบ้างครับ เราไปดูฟุตบอลสกอตแชมเปี้ยนชิพแล้วกันครับ ไปดูอาร์ตบอทเปิดบ้านต้อนรับแพทริกทิสเทลนะครับ คู่นี้ราคาต่อรองอยู่ทีมเยือนนะ บุกมาต่อที่ราคา หนึ่ง ลูกสูงต่ำราคา สาม ลูกนะครับ อาร์ตบอทตอนนี้อันดับ สิบ ของตารางนะ win rate ในบ้านน้อยไปหน่อยนะ ยี่สิบสามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เกมในบ้าน สิบสาม เกมชนะ สาม เสมอ สาม แพ้ เจ็ด ยิง สิบหก เสีย ยี่สิบสาม ครับ ส่วนแพทริกทิสเทลนะครับ ตอนนี้อยู่อันดับ สาม ของตารางครับ win rate นอกบ้าน ยี่สิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ เกมเยือน สิบสี่ เกมชนะ สี่ เสมอ หก แพ้ สี่ ยิง ยี่สิบเก้า เสีย ยี่สิบห้า ครับผม Head to Head คู่นี้เจอกันมา สิบ นัดหลังสุดเจ้าบ้านชนะนัดเดียวเสมอ สาม แพ้ หก ทำกำไร สามสิบ เกมสูงอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ภาพรวม สิบ เกมหลังสุดผลงานเป็นแพทริกทิสเทลนะมีผลงานที่ดูดีกว่าชัดเจน แล้วก็ภาพรวมการทำกำไรก็เป็นแพทริกทิสเทลนะครับที่ทำกำไรได้มากกว่านะครับส่วนเกมในบ้านของอาร์ตบอทในการเจอกับแพทริกทิสเทลเจอมา แปด นัดหลังสุดเจ้าบ้านชนะ สาม เสมอ สาม แพ้ สองทำกำไร ห้าสิบ เกมสูงที่ สามสิบเจ็ดจุดห้า แต่เกมในบ้านของอาร์ตบอทในจานเจอกับแพทริกทิสเทลผลงานค่อนข้างดูสูสีนะ แต่ผลงาน สาม นัดล่าสุดที่เจอกันเป็นแพทริกทิสเทลนะที่ดูดีกว่าเลยในการเจออาร์ตบอทนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มช่วงนี้ของอาร์ตบอทกันบ้างนะครับ สิบ เกมหลังพวกเขาชนะ หนึ่ง เสมอ สาม แพ้ หก ทำกำไร สามสิบ เกมสูง หกสิบเปอร์เซ็นต์ สิบ เกมล่าสุดของอาร์ตบอทภาพรวมการทำกำไรน้อยไปหน่อยนะ สิบ เกมหลังทำกำไรได้ถึง สาม นัดจาก สิบ เกมแต่ภาพรวมเกมสูงสูงไปถึง หกนัดจาก สิบ เกมถือว่าโอเคนะครับ ไปดูเกมในบ้านอาร์ตบอร์ดกันบ้าง สาม นัดล่าสุดพวกเขาเนี่ยเล่นในบ้านมา สาม นัดนะ ชนะ หนึ่ง เสมอ สอง นะครับเปิดบ้านเอาชนะเลดโรเวอร์ สามสอง นัดนี้ก็ทำกำไรเปิดบ้านเสมออินเวอร์เนตนัดนี้ก็ทำกำไรแล้วก็เปิดบ้านเสมอไอยูไนเต็ด ศูนย์ศูนย์ ก็นัดนี้ก็เจ้ากันไปนะครับสำหรับภาพรวมในบ้านถือว่าโอเคนะ สาม นัดหลังนะครับเดี๋ยวเรามาดูผลงานแพทริกทิสเตลกันบ้างนะครับผลงานแพทริกทิสเตลช่วงนี้นะครับสิบ เกมหลังพวกเขาชนะ สอง เสมอ ห้า แพ้ สามทำกำไร สี่สิบ เกมสูงอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับภาพรวมการทำกำไรถือว่าน้อยไปหน่อยนะ สิบ เกมหลังทำกำไรได้เพียง สี่ นัดจาก สิบ เกมครับ มาดูผลงานเกมเยือนของพาสติกทิสเทลกันบ้าง ห้า นัดนอกบ้านชนะ หนึ่ง เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง ทำกำไร หนึ่ง เจ้า สอง เสีย สอง นะครับ นัดล่าสุดเกมนอกบ้านก็บุกไปเสมอควีนพาร์ค สองสอง นัดนี้ก็เสียตังค์นะ บุกไปแพ้อาร์ยูเต็ด สี่สาม นัดนี้เสียตังค์ บุกไปเสมออีเวอร์เนต สามสาม นัดนี้เจ้า บุกไปเสมอแอนดี้ยูไนเต็ด หนึ่งหนึ่ง นัดนี้เจ้า แล้วก็บุกไปชนะลอตเคาน์ตี้ สามศูนย์ นัดนี้ทำตังค์นะครับ ภาพรวม ถือว่าการทำตังเกมเยือนก็ไม่เท่าไหร่นะสำหรับแพทริกทิสเทลนะครับ โปรแกรมนัดถัดไปของอาร์ตบอร์ดนะครับเล่นในบ้านเจอดันเฟอร์ริมนะส่วนแพทริกทิสเทลจะเล่นในบ้านเจออินเวอร์เนตนะครับเดี๋ยวเรามาดูฟอร์ม overall ทั้ง สอง ทีมกันบ้างอะฟอร์ม overall อาร์ตบอร์ดในบ้านเนี่ย ศูนย์จุดเก้าสอง ไม่ดีนะ ส่วนฟอร์ม overall แพทริกทิสเซลนอกบ้านอยู่ที่ หนึ่งจุดสองเก้า ตัวสีส้มก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ win rate ในบ้านของอาร์ตบอร์ด ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ค่า เอ็กซ์ จี อยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์หก ทำได้จริง หนึ่งจุดสองสาม เนี่ยมันเกมรุกมันดีสำหรับอาร์ตบอร์ดในบ้านนะมันเห็นป่ะสร้างโอกาสหนึ่งลูกแต่ทำได้เกินค่ามาตรฐานนะ หนึ่งจุดสองสาม สำหรับเกมรุกนี่คมอ่ะพูดง่ายๆครับเพื่อนๆส่วนค่า จี เอ อยู่ที่ หนึ่งจุดห้าสี่ เสียจริงๆ หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด เกมรับไม่ดีนะตรงเป็นตรงนะสำหรับเกมรับในบ้าน clean sheet ในบ้านเก็บได้เพียง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนแพทริกทิสเทลนะ win rate นอกบ้านอยู่ที่ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่า เอ็กซ์ จี หนึ่งจุดสามเก้า ทำได้จริง สองจุดศูนย์เจ็ด เกมรับนี่ก็โหดพอสมควรนะสำหรับแพทริกทิสเทลเกมบุกนอกบ้านถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะส่วนค่า จี เอ ที่ หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ เสียจริง หนึ่งจุดเจ็ดเก้า เกมรับก็ตรงเป็นตรงเช่นเดียวกันครับ clean sheet นอกบ้านเก็บได้เพียง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ คู่นี้สกอร์รวมคาดว่าจะเกิดขึ้นอยู่ที่ สามจุดสี่ ลูกนะครับแพทริกทิสเทลตอนนี้อยู่อันดับสามนะแต้มก็มันยังพอเป็นลุ้นพื้นที่เพย์ออฟอยู่นะส่วนอันดับ หนึ่ง สองเนี่ยน่าจะเป็นการแย่งกันระหว่างดันดีกับเลดโลเวอร์ส่วนแพทริกทิสเทลเนี่ยโอกาสที่จะไปเพย์ออฟมีเปอร์เซ็นต์สูงพอสมควรนะหนึ่ง สอง อ่าหนึ่งน่าจะเลื่อนชั้นนะถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะสอง สาม สี่ผมไม่แน่ใจแต่น่าจะเพย์ออฟกันหรือเปล่านี้ผมลุ้นอีกทีนะกันนะครับผม ข้อมูลในฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพผมไม่ค่อยชัวร์นะเกี่ยวกับการเลื่อนชั้นนะคู่นี้ผมมองว่าโอกาสที่จะเกิดสกอร์สูงมีเปอร์เซ็นต์สูงนะเพราะเป็นทีมที่มีเกมรุกสร้างสรรค์จากค่า เอ็กซ์ จี ดี ทั้งคู่นะเพราะเกมรุกใช้ได้เลยสำหรับอาร์บอทในบ้านนะแล้วก็อีกอีกอย่างเนี่ยเกมรับไม่ดีทั้งคู่นะตรงเป็นตรงทั้งคู่ผมมองว่าคู่นี้ไปสกอร์สูงราคาสามลูกครับมาต่อที่คู่สี่ครับมาดูฟุตบอลกระชับมิตรทีมชาติกันนะมาดูไอร์แลนด์เปิดบ้านต้อนรับเบลเยียมนะครับคู่นี้ราคาต่อรองอยู่ทีมเยือนนะบุกมาต่อ ศูนย์จุดห้า สูงต่ำ สองจุดสองห้า ครับผมผลงาน head to head คู่นี้เจอมาสองนัดล่าสุดเนี่ยเจ้าบ้านไม่เคยชนะเลยนะเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งทำกำไรห้าสิบเกมสูงอยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเจอกันมาแค่สองนัดเองนะนัดล่าสุดในบ้านไอร์แลนด์นะพวกเขาก็เปิดบ้านเสมอเบลเยียมมาสองประตูต่อสองนะครับมาดูฟอร์มช่วงนี้ของไอร์แลนด์กันบ้างสิบนัดหลังเนี่ยชนะได้สามเสมอหนึ่งแพ้หกทำกำไรยี่สิบเกมสูงสี่สิบถือว่าผลงานช่วงหลังของไอร์แลนด์ไม่ค่อยดีไม่ค่อยชนะเลยนะสิบเกมหลังทำกำไรได้เพียงสองนัดจากสิบเกมถือว่าน้อยมากๆครับเกมสูงอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนผลงานในบ้านของไอร์แลนด์นะครับห้านัดล่าสุดของพวกเขานะครับก็ชนะหนึ่งแพ้สามเสมอหนึ่งนะครับนัดล่าสุดก็เปิดบ้านเสมอนิวซีแลนด์ หนึ่งหนึ่ง นัดนี้เสียตังค์เปิดบ้านแพ้กรีซเสียตังค์เปิดบ้านเสมอเนเธอร์แลนด์นัดนี้เจ้าเปิดบ้านชนะยิบรอลตา สามศูนย์ ก็เสียตังค์แล้วก็เปิดบ้านแพ้ฝรั่งเศส ศูนย์หนึ่ง นัดนี้ก็เจ้าไปภาพรวมในบ้านเล่นในบ้านไม่ค่อยดีนะสำหรับไอร์แลนด์มาดูทีมเยือนอย่างเบลเยียมกันบ้างครับแปดสิบเกมหลังสุดพวกเขาเนี่ยชนะได้แปดเสมอสองทำกำไรเจ็ดสิบเกมสูงอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนผลงานช่วงนี้ยอดเยี่ยมเลยนะสำหรับเบลเยียมอ่ะห้าเกมเยือนล่าสุดเนี่ยชนะรวดทำกำไรสี่เสียหนึ่งนะครับที่นัดที่เสียเนี่ยก็มี บุกไปชนะอาเซอร์ไบจานนัดนั้นบุกไปชนะน้อยไปหน่อยนะเพียงแค่ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ก็เลยเสียตังค์ไปนะครับสำหรับเบลเยียม เดี๋ยวเรามาดูฟอร์ม overall ทั้ง สอง ทีมมาฟอร์ม overall ไอร์แลนด์ในบ้านอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด นะตัวสีส้มส่วนฟอร์ม overall เบลเยียมนอกบ้านยอดเยี่ยมจริงครับ สามจุดศูนย์ศูนย์ นี่โคตรเก่งเลยนะครับ win rate ในบ้านของไอร์แลนด์อยู่ที่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ค่า เอ็กซ์ จี อยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าศูนย์ ทำได้จริงๆ หนึ่งจุดสามสาม คู่นี้สร้างสรรค์โอกาสดีนะสำหรับไอร์แลนด์แต่แต่มันใช้โอกาสเปลืองมากๆเลยเกมรุกถือว่าใช้โอกาสเปลืองพอสมควรเลยสร้างสรรค์โอกาสแต่นัดคนยิงได้ หนึ่งจุดเก้าศูนย์ แต่ทำได้จริงๆ หนึ่งจุดสามสาม ถือว่าน้อยมากๆเลยนะส่วนค่า จี เอ อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งแปด เสียจริงๆ หนึ่งจุดสามสาม เกมรับก็ตรงเป็นตุงนะ clean sheet ในบ้านเก็บได้เพียง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนเบลเยียมครับ win rate นอกบ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะค่า เอ็กซ์ จี หนึ่งจุดสามเก้า ทำได้จริงๆ สองจุดหกศูนย์ เกมรุกโคตรคมเลยครับ สร้างสรรค์โอกาสไม่ต้องเยอะแต่จบได้เกินค่ามาตรฐานเกมรุกคมมากๆนะครับ ส่วนค่า จี เอ ที่ หนึ่งจุดสี่หนึ่ง เสียจริงๆ ศูนย์จุดแปดศูนย์ เกมรับนอกบ้านนี่ก็เหนียวอีกต่างหากนะครับ clean sheet นอกบ้านของเบลเยียมอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว fail to score นอกบ้าน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แสดงว่าเกมรุกนอกบ้านเบลเยียมเนี่ยทำประตูได้ทุกนัดนะสกอร์รวมคู่นี้คาดว่าจะเกิดขึ้นอยู่ที่ สาม ลูกนะ เป็นฟุตบอลกระชับมิตรอะทั้งสองทีมน่าจะเต็มที่แหละ เจ้าบ้านก็ไม่น่ายอมยอมแหละผมว่านะ อีกอย่างไอร์แลนด์เนี่ยมันเจอทีมใหญ่มักเล่นได้ดีนะ ก่อนหน้านี้ที่มันเจอฝรั่งเศสก็เล่นในบ้านค่อนข้างเหนียวนะ บวกกับเสียงเชียร์ที่ดุดันพี่โกมองว่ามันมีค่า เอ็กซ์ จี ไอ้เจ้าบ้านอย่างไอร์แลนด์มันเป็นทีมที่สร้างสรรค์โอกาสได้ดีนะ เนี่ยแต่นัดคนสร้างสรรค์ได้เกือบสองลูกแต่มันจบได้แค่จริงๆ หนึ่งจุดสามสาม อ่ะ ถ้านัดเนี่ยมันคมๆนะผมพี่โกมองว่าโอกาสที่จะเกิดสกอร์กันเยอะมีเปอร์เซ็นต์สูงแล้วเพราะเป็นฟุตบอลกระชับมิตรด้วยเพราะต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกันนะเพราะว่าเบลเยียมมันก็ต้องลองเทคนิคต่างๆก่อนไปฟุตบอลยูโรเบลเยียมก็น่าจะมีสกอร์เพราะว่าลูกากูและเจเรมี่โดกูก็ติดอยู่ในทีมชุดนี้ด้วยนะผู้เล่นหลักๆก็อยู่หลายคนนะขาดแค่เพียงเควินเดอบรอยน์คู่พี่โกมองว่าคู่นี้น่าลงทุนไปที่สกอร์สูงราคา สองจุดสองห้า ครับผม มาต่อที่คู่ที่ห้าครับเป็นฟุตบอลเซกุนดาสเปนกันบ้างมาดูเอสปันยอนเปิดบ้านต้อนรับเตเนริเฟ่นะครับคู่นี้ราคาต่อรองอยู่ที่เจ้าบ้านนะเอสปันยอนต่อที่ ศูนย์จุดห้า สูงต่ำราคา สอง ลูกนะครับเอสปันยอนตอนนี้อยู่อันดับสามนะ win rate ในบ้าน หกสิบเปอร์เซ็นต์ เกมในบ้าน สิบห้า เกมชนะ เก้า เสมอ ห้า แพ้ หนึ่ง ยิง สามสิบ เสีย สิบสี่ แพ้น้อยนะในบ้านแพ้แค่นัดเดียวค่อนข้างดีส่วนเตเนริเฟ่อยู่อันดับสิบสามของตาราง win rate นอกบ้าน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เกมเยือน สิบห้า เกมชนะ สาม เสมอ สี่ แพ้ แปด ยิง สิบสี่ เสีย ยี่สิบสอง Head to Head คู่นี้เจอกันมา แปด นัดหลังสุดเจ้าบ้านชนะ สาม เสมอ สาม แพ้ สอง ทำกำไร สามสิบเจ็ดจุดห้า เกมสูงอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดห้า นะครับ ส่วนผลงานในบ้านของเอสปันยอนในการเจอเตเนริเฟ่เจอมา สาม นัดเจ้าบ้านชนะ สอง เสมอ หนึ่ง ไม่เคยแพ้ทำกำไร หกสิบหกจุดเจ็ด เกมสูงอยู่ที่ หกสิบหกจุดเจ็ด นะครับ มาดูผลงานเอสปันยอนช่วงนี้ สิบ นัดหลังชนะ ห้า เสมอ สาม แพ้ สอง ทำกำไร สี่สิบ เกมสูงอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นว่า ห้า นัดล่าสุดของเอสปันยอนพวกเขาไม่แพ้ให้กับทีมใดนะ แต่ล่าก็ทำกำไร สาม เสีย สอง นะครับสำหรับผลงาน ห้า นัดล่าสุดของเอสปันยอนนะ ส่วนผลงานในบ้านของเอสปันยอน สี่ นัดล่าสุดของพวกเขาชนะ สาม เสมอ หนึ่ง ทำกำไร สาม เจ้า หนึ่ง เสีย หนึ่ง นะครับ ที่เสียตังก็มีเปิดบ้านเสมอเวสกานัดนี้เสียตังค์แล้วเปิดบ้านชนะมิลาเรียส สามศูนย์ทำตังเปิดบ้านชนะเลวันเต้ สองหนึ่ง นัดนี้ก็ทำตังเปิดบ้านชนะเบียร์เบ สองหนึ่ง นัดนี้ก็เจ้านะครับมาดูทีมเยือนอย่างเตเนริเฟ่กันบ้างนะครับภาพรวมสิบนัดหลังพวกเขาชนะสองเสมอห้าแพ้สามทำกำไรสามสิบเกมสูงอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเตเนริเฟ่นะครับเกมเยือนนอกบ้านนะครับสี่นัดหลังสุดก็ไม่ชนะทีมใดนะเสมอสองแพ้สองทำกำไรหนึ่งเจ้าหนึ่งเสียสองนะครับนัดล่าสุดก็เกมเยือนก็บุกไปแพ้ลาซิ่งมา สี่สอง นัดอันนี้เสียตั้งบุกไปเสมออังกอร์กอน หนึ่งหนึ่ง นัดนี้ก็เจ้าไปนะครับบุกไปแพ้เบลเบส หนึ่งศูนย์ นัดนี้ก็เสียตังค์แล้วบุกไปเสมอเลมันเต้ ศูนย์ศูนย์ ก็ทำตังค์นะครับภาพรวมสิบนัดหลังการทำตังค์ช่วงหลังเนี่ยถามสามนัดจากสิบเกมถือว่าน้อยมากๆนะครับสำหรับทีมเยือนอย่างเตเนริเฟ่เดี๋ยวเราไปดูโปรแกรมนัดถัดไปของทั้งคู่นะครับโปรแกรมนัดถัดไปเอสปันยอนจะบุกไปเยือนบูโกสนะครับส่วนเตเนริเฟ่บุกไปเยือนเลอัลซลาโกซานะครับเดี๋ยวเรามาดูฟอร์ม overall ทั้งสองทีมกันบ้างนะฟอร์ม overall เอสปันยอนในบ้านอยู่ที่ สองจุดหนึ่งสาม นะ ส่วนฟอร์ม overall เตเนริเฟ่นอกบ้านอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดเจ็ด ไม่ดีนะครับไม่ดีมากๆเลย win rate ในบ้านเอสปันยอนนี่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่า เอ็กซ์ จี อยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ห้า ทำได้จริงๆ สองจุดศูนย์ศูนย์ เกมลุกนี่โคตรคมเลยนะสำหรับเอสปันยอนเวลาเล่นในบ้านนะมีโอกาสเลื่อนชั้นนะฤดูกาลนี้นะส่วนค่า เอ็กซ์ จี เอ อยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์หก เสียจริง ศูนย์จุดเก้าสาม เกมรับในบ้านก็เหนียวนะครับแต่นัดเสียไม่ถึงลูกนะสำหรับเกมในบ้าน clean sheet ในบ้านเก็บได้ถึง สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับส่วนเตเนริเฟ่ win rate นอกบ้าน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่า เอ็กซ์ จี หนึ่งจุดศูนย์ห้า ทำได้จริง ศูนย์จุดเก้าสาม เกมลุกจะใช้โอกาสเปลืองพอสมควรนะสำหรับเกมลุกเตเนริเฟ่ส่วนค่า เอ็กซ์ จี เอ อยู่ที่ หนึ่งจุดสามศูนย์ เสียจริง หนึ่งจุดสี่เจ็ด เกมรับมีข้อผิดพลาดครับตรงเป็นตรงนะครับ clean sheet นอกบ้านอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะสกอร์รวมคู่นี้คาดว่าจะเกิดขึ้นอยู่ที่ สองจุดหกเจ็ด นะครับตอนนี้เอสปันยอน แต้มในตารางตอนนี้อยู่อันดับสามนะ มี ห้าสิบสอง คะแนนตามหลังเอลเช่หนึ่งแต้มนะอันหนึ่ง สองเนี่ยน่าจะเลื่อนน่าจะเลื่อนชั้นอัตโนมัตินะยังมีลุ้นเลื่อนชั้นอัตโนมัติแต่ก็ต้องระวังเอบาร์ให้ดีเพราะแต้มก็เท่ากับเอสปันยอนครับตอนนี้เอสปันยอนมีโอกาสดีมากๆที่เล่นในบ้านเจอเตเนเฟ่ที่เกมนอกบ้านไม่ค่อยดีนะครับบวกกับค่า เอ็กซ์ จี ในการสร้างสรรค์โอกาสและการทำเกมลุกจบสกอร์ของเอสปันยอนค่อนข้างคมพอสมควรครับแต่นัดสร้างสรรค์โอกาสแค่ หนึ่งจุดสี่ห้า แต่จบได้เกินค่ามาตรฐานถือแสดงว่าเกมลุกของเอสปันยอนในบ้านค่อนข้างป่าไว้ใจได้นะครับพี่จิโกเลยมองว่าคู่นี้เอสปันยอนเป็นบอลน่าลงทุนมากๆครับคู่นี้ต่อได้ที่เอสปันยอนราคา ศูนย์จุดห้า ครับ มาต่อที่คู่ซ้ายครับโอ้โหมันเป็นบิ๊กแมตช์กระชับบิ๊กอีกคู่หนึ่งครับมาดูฝรั่งเศสครับเปิดบ้านต้อนรับเยอรมันครับคู่นี้ราคาต่อรองอยู่ที่เจ้าบ้านฝรั่งเศสต่อที่ราคา ศูนย์จุดห้า สูงต่ำราคา สองจุดเจ็ดห้า นะครับมาดู head to head กันครับคู่นี้เจอกันมา สิบ เกมหลังสุดเนี่ยเจ้าบ้านชนะได้ ห้า เสมอ สอง แพ้ สาม ทำกำไร หกสิบ เกมสูงอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเมื่อช่วงปลายปีที่แล้วนะเป็นเยอรมันเปิดบ้านเอาชนะฝรั่งเศสได้ สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับมาดูเกมในบ้านของฝรั่งเศสในการเจอเยอรมันบ้างครับเจอกันมา ห้า นัดเจ้าบ้านชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ทำกำไร หกสิบ เกมสูงอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามนัดล่าสุดที่คู่นี้เจอกันที่บ้านของฝรั่งเศสเป็นทางด้านฝรั่งเศสเอาชนะได้ทั้งสามนัดติดต่อกันนะครับแต่ก็ย้อนกลับไปที่เจอกันล่าสุดบ้านฝรั่งเศสก็ย้อนกลับไปปี สองพันสิบแปด เลยทีเดียวนะครับมาดูภาพรวมช่วงนี้ฝรั่งเศสนะครับสิบเกมหลังเนี่ยชนะแปดเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งทำกำไรห้าสิบเกมสูงอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่แพ้ถ้าจำไม่ผิดก็คือฝรั่งเศสเนี่ยบุกไปแพ้เยอรมันนะเกมเนี่ยคือเกมเดียวจากสิบเกมอะที่บุกไปแพ้ หนึ่งสอง ที่บ้านของเยอรมันนะครับส่วนเกมในบ้านของฝรั่งเศสนะครับห้านัดหลังสุดเนี่ยพวกเขาชนะรวดนะทำกำไรสี่เสียหนึ่งเปิดบ้านถล่มยิบรอลตา สิบสี่ศูนย์ เปิดบ้านถล่มสกอตแลนด์ สี่หนึ่ง เปิดบ้านชนะไอร์แลนด์ สองศูนย์ เปิดบ้านชนะกรีซ หนึ่งศูนย์ นัดเนี่ยเสียตังค์แล้วก็เปิดบ้านชนะเนเธอร์แลนด์ สี่ศูนย์ นะครับภาพรวมในบ้านห้านัดหลังสุดทำกำไรสี่เสียหนึ่งนะครับมาดูทีมเยือนอย่างเยอรมันกันบ้างนะครับเจ้าภาพฟุตบอลยูโรหนนี้นะสิบเกมหลังชนะสองเสมอสองแพ้หกทำกำไรยี่สิบเกมสูงที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ภาพรวมช่วงหลังของเยอรมันนะถึงแม้จะเปลี่ยนคนแล้วก็ยังดูไม่ค่อยดีนะบางบางทีเหมือนนักเตะยังไม่ค่อยเข้าใจแท็กติกของโค้ชมากเท่าไหร่นะสิบเกมหลังเนี่ยทำกำไรเพียงสองนัดเองจากสิบเกมแต่เกมสูงถือว่าโอเคนะสิบเกมหลัง ทำกำไรเกมสูงถึงเจ็ดนัดจากสิบเกมถือว่ายอดเยี่ยมนะมาดูเกมเยือนของพวกเขากันบ้างนะสี่นัดเกมเยือนล่าสุดเนี่ย ชนะหนึ่งแพ้สองเสมอหนึ่งทำกำไรหนึ่งเสียสามที่ทำกำไรก็มีนัดที่เปิดตัวนาเกลมันอ่ะก็บุกไปชนะสหรัฐ สามหนึ่ง นัดนั้นทำตังนะแล้วก็บุกไปเสมอเม็กซิโก สองสอง นัดนี้เสียตังบุกไปแพ้ออสเตรีย สองศูนย์ นัดนี้ก็เสียตังนะแล้วก็อีกนัดนึงบุกไปแพ้โปแลนด์ หนึ่งศูนย์ นัดนี้ก็เสียตังนะครับฟอร์มไม่ค่อยดีนะสำหรับเยอรมันช่วงนี้ก็เหมือนว่าลองตัวลองนักเตะกันซะเยอะนะสำหรับแท็กติกของนาเกลมันโปรแกรมนัดถัดไปนะฝรั่งเศสจะเล่นกระชับมิตรอีกนัดนึงเจอชิลีนะส่วนเยอรมันนะครับเล่นเล่นในบ้านเจอกับเนเธอร์แลนด์ในฟุตบอลกระชับมิตรนะครับเดี๋ยวเรามาดูฟอร์ม overall ทั้งสองทีมกันบ้างนะครับฟอร์ม overall ฝรั่งเศสในบ้านอยู่ที่ สามจุดศูนย์ศูนย์ นะส่วนฟอร์ม overall เยอรมันนอกบ้านน่ะอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ตัวสีแดงแล้วไม่ค่อยเท่าไหร่นะ win rate ในบ้านฝรั่งเศสเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะค่า ไอ จี อยู่ที่ สองจุดสี่ห้า ทำได้จริง ห้าจุดศูนย์ศูนย์ สกอร์ไปกระโดดนัดเจอยิบลอตต้าถล่มไป สิบสี่ศูนย์ น่ะนัดนั้นน่ะน่าจะทำให้สกอร์ตรงค่า ไอ จี กระโดดพอสมควรนะส่วนค่า ไอ จี เอ อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดหก เสียจริงๆ ศูนย์จุดสองศูนย์ เกมรับนี่เหนียวมากๆนะสำหรับฝรั่งเศสนะครับ clean sheet ในบ้านเก็บได้สูงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยส่วนเยอรมันครับ win rate นอกบ้าน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่า เอ็กซ์ จี อยู่ที่ สองจุดหนึ่งสาม ยิงได้จริงๆ หนึ่งจุดสองห้า เกมรุกสร้างสรรค์โอกาสดีนะแต่จบค่อนข้างใช้โอกาสเปลืองมากๆเลยนะครับส่วนค่า จี เอ อยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า เสียจริงๆ หนึ่งจุดห้าศูนย์ เกมรับก็ตรงเป็นตรงนะ clean sheet นอกบ้านเก็บได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แนวเกมรับนอกบ้านไม่ค่อยดีนะโดนยิงแทบทุกนัดนะครับสกอร์รวมคู่นี้คาดว่าจะเกิดขึ้นอยู่ที่ สี่ ลูกนะครับเจ้าบ้านนะครับผลงานค่อนข้างยอดเยี่ยมนะแล้วตัวนักเตะก็ทยอยกันขึ้นมาเยอะพอสมควรนะจากปารีสก็ติดมาหลายตัวชูอามินอ่ามูอานี่นะครับอ่าตัว กองกลางของปารีสก็ติดในทีมชุดนี้แล้วก็เอ็มบัปเป้นะครับเป็นตัวชูโรงของฝรั่งเศสคู่นี้ผมมองว่าเล่นที่บ้านฝรั่งเศสคู่นี้ฝรั่งเศสน่าสนใจกว่ามากๆครับบวกกับเกมของเยอรมันยังไม่เข้าใจแท็กติกของโค้ชมากเท่าไหร่บวกกับนาเกมันลองแท็กติกเยอะพอสมควรนะคู่นี้ผมมองว่าฝรั่งเศสครับน่าต่อครับต่อได้ที่ราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ เดี๋ยวเราไปสรุปทีเด็ดที่เราให้ไปทั้งหมด หก คู่ด้วยกันสำหรับค่ำคืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม นะ คู่ที่หนึ่งนะต่ออังกฤษ ศูนย์จุดห้า ครับ คู่ที่สองต่อดาร์บี้เคาน์ตี้ ศูนย์จุดเจ็ดห้า คู่ที่สามครับสูงอาร์ตบอทราคา สาม ลูก คู่ที่สี่ สูงไอร์แลนด์ราคา สองจุดสองห้า คู่ที่ห้า ต่อเอ็กซ์ปันยอนราคา ศูนย์จุดห้า และคู่สุดท้ายต่อฝรั่งเศสราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ นี่ก็เป็นการสรุปผลที่เด็ดทั้งหมดสำหรับค่ำคืนวันที่ ยี่สิบสาม มีนานะครับสำหรับท่านใดที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามช่องจิ๊กโก๋กาบอลทางด้าน YouTube ไว้ด้วยนะครับ ส่วนอีกช่องทางหนึ่งทางด้าน YouTube นะครับ แอท เจ เอ็ม แปดแปด นะครับ แอดมาเป็นเพื่อนจิ๊กโก๋ได้นะครับ มาแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารฟุตบอลกันหรือมาแลกเปลี่ยนทีเด็ดกัน และมารับข้อมูลทีเด็ดฟุตบอลฟรีๆจากจิ๊กโก๋ที่ช่องทาง แอท เจ เอ็ม แปดแปด นะครับงานจิ๊กโก๋ขอฝากไว้ด้วยสำหรับวันนี้จิ๊กโก๋ขอลาไปก่อนแล้วพบเจอกันใหม่สำหรับวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ